เอาข้ามมาดูฝั่งของเกาหลีกันดีกว่านะครับ RM BTS นะฮะก็มีการชี้แจงเรื่องที่มีคนบอกว่าแอบเดทอยู่กับสาวนอกวงการหรือเปล่านะครับวันนี้มีคำตอบฮะ
อือหือ
ชักจะไปกันใหญ่เลยนะครับสำหรับข่าวลือเรื่องเดทของสมาชิกบอยแบนด์วง BTS ครับถัดจากที่ V หรือว่าจองแล้วก็จองกุกนะครับล่าสุดนี้ RM ครับหรือว่าคิมนัมจุน leader ของวงเนี่ยแล้วก็เป็น1ใน3 member ที่ติดโควิด -19 หลังจากที่กลับจากอเมริกาครับโดยประเด็นเนี่ยมันมีอยู่ว่าช่อง YouTube ที่มีชื่อว่าโซจางทำการเปิดประเด็นบอกว่า RM กำลังเดทกับสาวนอกวงการอยู่ซึ่งรวยมาก ส่วนหลักฐานการเดทก็เป็นการจับคู่สถานที่ที่ RM และก็สาวคนที่ว่าเนี่ยนะครับไปปรากฏตัว แล้วก็มีการแท็กถึงสถานที่นั้นๆบน IG เหมือนกัน และยังไม่เท่านั้นครับก็โยงไปถึงน้องห้อง หรือว่าน้องพุดเดิ้ลเนี่ยนะฮะที่ RM อุ้มอยู่ แล้วก็ไปถ่ายรูปก็บอกว่าน่าจะเป็นสุนัขของหญิงสาวคนดังกล่าว โดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับสังกัดของ BTS นะฮะก็มีการแถลงข่าวปฏิเสธไปแล้วในเรื่องนี้ ก่อนที่ถัดมานะครับตัว RM นะฮะก็จะโพสต์ลง Weverse ซึ่ง Weverse เองเนี่ยก็เป็น community ออนไลน์สำหรับแฟนๆ เพลง K-pop โดยบอกว่าผมเนี่ยไม่รู้จักว่าคนในข่าวเป็นใครครับ ส่วนเจ้าพุดเดิ้ลที่ผมอุ้มเนี่ยเป็นของเพื่อนผมขณะที่แฟนๆ ก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่ามันไม่จำเป็นหรอกที่ RM จะต้องมาเสียเวลาชี้แจงอะไรแบบนี้ เพราะว่าช่อง YouTube ช่องนั้นเนี่ยก็อยากจะได้ยอดวิวเท่านั้นเอง